สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ ชีวิต กินผลไม้นะครับ วันนี้ก็มีผลไม้3อย่างนะครับ ก็จะเป็น แก้วมังกร ทุเรียน แล้วก็มังคุดนะครับ ผลไม้3อย่างนี้นะครับ ฤดูกาลตอนนี้ก็ มีขายในท้องตลาดเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นฤดูกาลของเขานะครับ ส่วนทุเรียนนี้ก็จะเป็นมาจากทุเรียนใต้เราเนาะนะครับ ทุเรียนจากจันทบุรีจากระยองนี่ก็น้อยเต็มโทนน้อยเต็มทีนะครับ ที่จะมีตอนนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุเรียนจากใต้นะครับ ที่ ขึ้นมาขายนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้นะครับ ก็จะมี นี่แก้วมังกร แล้วก็มังคุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม แกะทุเรียนกันนะครับ ทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียนจากใต้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่า เนื้อในจะ มีรสชาติแบบไหน แล้วก็อร่อยไหม แล้วก็ จะมีเนื้อมากขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวลอง แกะมังคุดดูก่อนนะครับ เขาบอกว่า จะกินมังคุดต้องให้ รู้ว่าข้างใน มีกี่กีบนะครับ ก็ให้ดูที่ตูดนะครับ ดูที่ตูดตรงนี้นะครับ ตูดตรงนี้นะครับ ว่า มีกี่กีบนะครับ เดี๋ยวเราจะ แกะให้ดูกันนะครับว่าข้างในมีกี่กลีบนะครับ ที่ผมนับได้ก็คือมี 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 กลีบอยู่ข้างในเนาะ ว่าจะมี 6 จริงไหม นะครับ จริงๆด้วยครับ นี่ เห็นไหม มี 6 ชิ้นอยู่ข้างในเนาะ 6 เขาเรียกว่าอะไรกลีบอะ 6 กลีบใช่ไหมอยู่ข้างในนี่แหละครับ ให้ดูที่ตูดนะครับ สังเกตดูที่ตูดนะผลไม้นะครับ ถ้ามันมังคุดนะครับว่าข้างใน มี กี่กลีบนะครับ ข้างในจะเป็น นะครับ อันนี้คือมังคุดนะครับ <coughs> วาง เดี๋ยวเรามาดูอีกลูกหนึ่ง อันนี้ก็มี 1 2 3 4 5 6 6 เช่นกันนะครับ ดู นะครับ นี่ มี 6 เช่นกันนะ เดี๋ยวลองผ่าดูนะครับ โอ้ แต่อันนี้แต่ว่า อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ข้างในมันน่าจะโดนฝนโดนน้ำนะครับ มันก็เลยออกสีอย่างนี้นะครับ อันนี้เราไม่กินนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกใหม่นะครับ อันนี้มี 1 2 3 4 5 6 6 เช่นกัน เห็นไหมครับ นี่ 6 นะ เราลองมาพิสูจน์กันนะครับว่ามี 6 จริงไหม นะครับ ให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับ นี่ดู มี 6 ชิ้นจริงไหม เห็นไหมครับ มี 6 ชิ้นจริงๆนะครับ เขาบอกว่าให้ดูที่ตูดนะครับว่า เวลาเราไปซื้อนะครับ เราดูที่ตูดนะครับ ว่ามันมี กี่พูข้างในเนาะนะครับ กี่ชิ้นข้างในกี่พูนั่นแหละเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อกี้ให้ดูก็คือ6พูนะครับ หวาน นะครับ รสชาติ อร่อยกลมกล่อม อมเปรี้ยวนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะอันนี้ก็ให้เขากรีดมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลย แกะออกมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูภูแรกกัน ยอด อันนี้ภูแรกนะครับ ตามหลักเขาไม่ได้กินแบบนี้นะครับเขากินอย่างนี้ <laughs> ภูที่สอง อันนี้ภูที่สองนะครับ ภูที่สอง ผ่านไป ขอเล่มหน่อยนะ ขอเล่มหน่อย ขอเล่มหน่อย เป็นผลไม้ที่กินยากนะครับแต่ เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน นะครับ ปีหนึ่งต้องได้กินนะครับทุเรียนนะครับ คือตามหลักแล้วผมสั่งมาอีก2ลูกนะครับเนาะนะครับทุเรียนจากใต้นะครับ อันนี้ภูที่3นะจ๊ะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับก็มาถึงนะครับ พอดีผมสั่ง ให้เขามาส่งนะครับ เป็น 4 ภูนะครับโอ้ แซ่บเวอร์ ภูสุดท้าย เห็นไหม สวยไหมจ๊ะ สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับภูสุดท้าย เดี๋ยวอีกพูนึง พูนึงอีกพูนึง พูนึงพูนึง นี่ เป็นไง น่ารับประทานไหมเอ่ย นะครับอันนี้คือทุเรียนจากใต้นะครับ มาที่เมืองไทยตอนนี้นะครับยังได้กินอยู่นะครับสำหรับท่าน ที่อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับหรือว่า อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ก็สามารถบินมาได้ช่วงนี้นะครับแล้วก็จะได้กิน นี่เลยมังคุดทุเรียน นะครับ หรือจะเป็น ลองกองนะครับหรือจะเป็น ผลไม้มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับช่วงนี้นะครับผลไม้บูมมากนะครับในเมืองไทยนะครับ เป็น ผลไม้ส่งออก นะครับไปอย่างประเทศจีนนะครับ มากมายเลยนะครับนี่คือผลไม้ส่งออกนะครับจากประเทศไทยนะครับนั่นก็คือทุเรียนนะครับที่ไปส่งไปถึงประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาส่งทางรถไฟแล้วนะครับนี่ ทุเรียนนะครับ เห็นเขาบอกว่าประมาณกี่อาทิตย์นะ <coughs> อาทิตย์ถึง2อาทิตย์นี่แหละถึงประเทศจีนเลยเนาะ อร่อยมากๆนะครับผลไม้ในเมืองไทยนะครับ ผลไม้ขึ้นชื่อนะครับ ช่วงนี้ยังหากินได้อยู่นะครับผลไม้นะครับจากประเทศไทยนะครับแล้วก็ ผลไม้ส่งออกมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรเนาะนะครับแก้วมังกรทุเรียนแล้วก็ มังคุดนะครับวันนี้เราเอามาให้ชมแค่3อย่างนะครับ แล้วก็ ที่เหลือนะครับไว้คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยว มีผลไม้อะไรนะครับเราก็จะมานำเสนออีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องล่ำลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณFC ทุกท่านนะครับที่มาติดตามนะครับแล้วก็มา กด ซับให้นะครับแล้วก็ พี่น้อง FC ที่ทั้งหลายนะครับที่ติดตามต้นนะครับต้นก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของต้นคนกินเที่ยวนะครับขอฝากคลิป นี้แล้วก็คลิปต่อๆไปที่ต้นนำเสนอด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้ว น่ากินบ้าล่ะ บ๊ายบายไปแล้ว